สวัสดีเด้อพี่น้องปองไปผู้ติดตาม สุดเล่าประตูใจ มื้อนี้เล่าประตูใจก็มาแล้วพี่น้อง เมื่อวานบ่ได้มาเมื่อวานบ่เห็นเนาะ มื้อนี้เห็นมื้อนี้กลับมามื้อนี้ได้เบิ่งพี่น้องผู้ใดติดตามอยู่ ผู้ใดถามเมื่อวานนี่บ่เห็นขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า รายการบ่มาก็เลยบ่ได้ส่งก็เลยบ่ได้คำนวณเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาแล้ว ของวันที่สิบเจ็ดอ่ะมื้อเสาร์มาแล้ว ของมื้อเสาร์ผู้นี้พี่น้องของวันที่สิบเจ็ดผู้นี้มาแล้ว มาให้พี่น้องเห็นแล้วของวันที่สิบเจ็ดมาแล้วเรา เราประตูใจมาให้พี่น้องเห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้ามไปมือนึงพี่น้อง รายการว่าเห็นออกมาก็เลยบ่ได้เอาออกอากาศ มื้อนี้เห็นมาเลยได้เอาออกอากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่าเป็นหยังมือได้มากก็เบิ่งกันล่ะพี่น้องมือได้บ่มากก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ คันเห็นมากก็ ได้คำนวณได้ ถ้าบ่มากก็คำนวณบ่ได้จักมันมาตัวใดจังใดจังสีไหม แต่ว่าของเก่า อยู่วันที่สิบสี่สิบห้าก็มีอยู่ดอกแต่ว่าของจักมันออกตัวใดบ่ฮู้จัก บ่ มีของเก่าอยู่แต่ว่าหัง ของวันที่สิบหกบ่มาแม่พี่น้องก็เลยบ่ได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะมาแต่สิบเจ็ด เอาพี่น้องบ้านนี้ไปเบิ่ง สุดเล่าประตูใส่เลยพี่น้องบ่หลายใหญ่ห่าง มาเด้อพี่น้อง ปองไป เอฟ ซี สุขุทุกคนผู้ติดตามเล่าประตูใส่ กลับมาแล้วพี่น้องเล่าประตูใส่ ของวันที่สิบหกจะมันออกตัวใดนี่ของวันที่สิบห้าเลยออกวันที่สิบหกเอาให้พี่น้องเบิ่ง มันนี่มาวันที่สิบเจ็ดเลยดิพี่น้องบ้านนี่ ของวันที่สิบห้ากะ มีจังสีละ จะมันออกตัวใดนะพี่น้อง ก็เลยเอามาโซ่ให้พี่น้องเบิ่ง คือของวันที่สิบห้า จะไม่ออกตัวใด บูกับบ่หูจักเพราะว่าวันที่สิบหกบ่มา เอาพี่น้องบัดนี้บ่เบาหลายใหญ่ห่างไปเบิ่งของวันที่ สิบเจ็ดเลยพี่น้องลัดเอาเลยวันที่สิบหกบ่เห็นเด้ เขาจะบ่ส่งมาบ่มีผู้ส่งมา ก็เลยบ่เห็นเพราะว่าปู่เปิดหาก็บ่เห็นนะนะก็เลยบ่ได้เอาออกอากาศเอาไหมพี่น้องเอามือนี่บาดนี้ เอาของวันที่สิบเจ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เราประตูใส่วันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ จับคู่ เราประตูใส่ จับคู่ มีสองคูณตัวพี่น้องเอาไปฟรีรถ จับคู่ แปดสอง มีสองคู่พี่น้อง เลยเอาลัดไปเลย แปดสอง สามหก สามหก วิ่ง วิ่ง สามหก วิ่งสามหก กลมสามหก ล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นสามล่องหก ลาวสันติภาพ ลาว สันติภาพ สันติ ภาพ สันติภาพ โอ้ยมาสันหวดภาพตอนนี้ สิเอาก่อนละลัดกับวันละเว้ย สันติภาพ จับคู่ ห้าห้าหกห้าเจ็ด เจ็ด ห้าเก้า ห้าเก้าห้า ห้าหก วิ่ง ห้าเจ็ด ไอ้ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง ห้าเก้าวิ่ง วิ่งห้าเก้า กลมห้าเก้า ล่อง ห้าหก คู่วิ่ง เด่นห้า ล่องเก้า ลาวสันติแล้วก็มาประชาชนลาวพี่น้อง ประชาชนลาว ประชาชน ชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ หกเก้า หกเก้า เก้าเจ็ด เจ็ด เก้าเจ็ดหกเจ็ด หกเจ็ด วิ่ง วิ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ล่องหกเก้า ล่องหกเจ็ด คู่วิ่ง เด่นเก้า ล่องเจ็ด ลาว เอกตา เอก ตา จับคู่ เอกตาจับคู่ ห้าหก ห้าเก้า แปดศูนย์ วิ่ง ห้าเก้า วิ่งห้าเก้า ก้มห้าเก้า ล่องห้าหก ล่องแปดศูนย์ คู่วิ่ง เด่นห้า ร่องเก่า นิเคอิ นิเคอิ เศร้านั่นล่ะพี่น้องนี่เค อี วี ไอ พี นี่ เค อี วี ไอ พี เศร้านะ บี ไอ พี จับคู่ จับคู่ สองสี่ สองสี่ ห้าสอง สี่ห้า วิ่ง สี่ห้า สี่หาวิ่ง สี่หากลม หาสอง หาสองล่อง สองสี่ล่อง คู่วิ่ง เด่นสี่ ล่องหา นิเคอิ นิเคอิ เศร้า เศร้า จับคู่ สามสี่ ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง วิ่ง หกหนึ่งวิ่ง หกหนึ่งวิ่ง หกหนึ่งกลม ศูนย์หนึ่งร่องสามสี่ร่อง คู่วิ่งเด่นหนึ่งร่องหก แคปหน้าจอเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อเช้าตีหาเครื่องพี่น้องกลับมาแล้ว ขาดรายได้ไปมือหนึ่งเนาะหมู่เจ้าเนาะ เอฟ ซี เพราะว่าบ่มามือ มื้อเช้านี่วันที่สิบหก ลาวประตูชัยวันที่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ แปดสอง สามหกวิ่งสามหกกลมสามหกล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นสามล่องหก ลาวสันติภาพ ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหกวิ่งห้าเก้ากลมห้าเก้าล่องห้าเจ็ด ล่องห้าเจ็ดล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า ประชาชนลาว หกเก้า เก้าเจ็ด หกเจ็ดวิ่งหกเจ็ด เอ้ยวิ่ง เก้าเจ็ด กลมเก้าเจ็ดล่องหกเก้าล่องหกเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ลาวเอ็กตา ห้าหกห้าเก้าแปดศูนย์ วิ่งหาเก้ากลมหาเก้าล่องหาหกล่องแปดศูนย์คู่วิ่งเด่นหาล่องเก้า นี่แค่วีพีสองสี่ ห้าสอง สี่หาวิ่งสี่หากลมสี่หา ล่องสองสี่ล่อง หาสองคู่วิ่งเด่นสี่ล่อง หา นี่แค่อีเศร้าสามสี่ศูนย์หนึ่งหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องสามสี่ล่องศูนย์หนึ่งคู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก อาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนกันพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พบกันอีกวันที่สิบแปดได้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี